สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นจะเป็นรูปของเทวดาเป่าแตร ด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพ ชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับประกอบกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุป นี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั้น มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับทางด้านของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกว่าดวงชะตานี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คล้ายๆกับว่าเหมือนกับตายแล้วฟื้นเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไพ่ Judgment หรือว่าจะเป็นไพ่ Temperance ไพ่2ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งใหม่ หรือว่าบางทีบางท่านนี่นะครับที่มีการโยกย้ายไปเนี่ยเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้เจอผู้คนทีมงานคนใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้น การที่ตัวท่านเองนั้นได้เริ่มอะไรใหม่ๆ มันจะดีขึ้น ชีวิตของท่านจะมีอิสระมากขึ้น หรือไม่ก็มีโอกาสมากขึ้น หรือไม่ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วก็ให้ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีคิดไวทำไวในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหลายๆคนนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษมีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งบางคนเรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้นแต่ว่าสามารถที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วคนที่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านี่ถือว่าดวงการงานของท่านจะทำงานรับราชการก็เจริญรุ่งเรืองทำงานในภาคเอกชนก็มีโอกาสได้เป็นผู้บริหารได้มีโอกาสที่จะมีเงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็มีกิจการใหญ่โตมั่นคงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ Eight of Wands ก็หมายความว่าดวงการแข่งขันด้านการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั้นตัวท่านเองจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองถ้าสมมุติว่ามีการจ่อที่จะขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่ว่ามีคนรอคิวอยู่เยอะตำแหน่งมันมีน้อยแต่ว่าผู้ที่จะประสบความสำเร็จก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ให้รีบไปหางานทำท่านจะได้งานใหม่ภายในเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนหรือว่าบางทีบางท่านต้องการอยากจะเปลี่ยนงานในลักษณะแบบนี้ท่านจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับหลายๆท่านชาวราศีมังกรที่มีการแข่งขันด้านผลงานเช่นเป้ายอดอะไรต่างๆพวกนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยชาวราศีมังกรนั้นมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นคนที่แต่งตัวดีบุคลิกดีและที่สำคัญก็คือเป็นคนสะอาดสะอ้านคุณผู้ชายชาวราศีมังกรอาจจะไม่ใช่ผู้ชายขาลุยเสมอไปนะครับอาจจะเป็นผู้ชายที่สำรวยสำอางสักหน่อยหนึ่งเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่สะอาดสะอ้านเรียบกริบกลีบงงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงก็เช่นเดียวกันคุณผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นก็เป็นคนที่รักสวยรักงามรักการแต่งตัว นอกจากนั้นชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่พูดจาดีเป็นคนที่พูดคุยเก่งการนำเสนอการ present งานการไปหาลูกค้าใหม่ๆนี่ตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จถ้ามีไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยก็หมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายการหาลูกค้าการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าอย่างที่ผมพูดไปว่าจุดเด่นของไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเป็นคนที่พูดจาดีเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดคำพูดคำจาของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วยแล้วก็ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้ชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะทันสมัย เป็นคนที่ทันต่อเหตุการณ์ เป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ ปรับตัวได้ดีว่างั้นเถิดนะครับผม แม้ว่าบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะ แต่ชาวราศีมังกรนั้นจะปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสาร ถ้าจะลงทุนทำธุรกิจการค้าการขาย เรื่องของข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจที่ถูกต้องของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่ Temperance 2ใบนี่หมายถึงการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Chariot ยังหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล ไปธุระป่าปัง ไปพบปะลูกค้า หรือว่าการงานของท่านนั้น จะมีโอกาสเดินทางบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดี เช่น ขนส่งทางเรือ ขนส่งทางบก ขนส่งทางอากาศอย่างนี้เป็นต้นจะดีนะครับ ดวงชะตาของท่านนี่นะฮะยังหมายถึงว่าถ้าชาวราศีมังกรวางแผนที่จะซื้อรถเปลี่ยนรถคันใหม่อย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์จะสมหวังนั่นเองนะครับ จะได้รถคันใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง เพราะว่าไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้น ยังหมายถึงพาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถนั่นเองนะครับบางทีบางท่านที่ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะได้ทำงานใหม่ ทำงานกับบริษัทต่างชาติ ทำงานกับชาวต่างชาติ บางทีบางท่านได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ เพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงาน หรือว่าไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองนะครับ แต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของชาวราศีมังกรนั้น ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นะครับไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเมื่อมีอำนาจนะฮะแล้วก็เมื่อมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานแล้ว จิตใจของท่านต้องหนักแน่นต้องใจเย็นนั่นเองนะครับอาจจะมีแรงเสียดสีเสียดทานอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นสุขุมรอบคอบ ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ระวังว่าจะมีคนคอยจ้องอิจฉาริษยา ชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับคอยจ้องจับผิดนั่นนู่นนี่ฉะนั้นชาวราศีมังกรจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคิดอยู่เสมอว่ามีคนคอยจ้องจับผิดอยู่นั่นเองนะครับ ไพ่ Knight of Swords นี่นะครับหรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั้น ชาวราศีมังกรถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นตำรวจเป็นทหาร จะมีความเจริญเข้าหน้ามีโอกาสได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งปรับยศนั่นเองนะครับในช่วงนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่7ดาบไพ่7ดาบนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นว่าเป็นทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลัง นั่นก็หมายความว่า ลึกๆในใจของชาวราศีมังกรแล้วอาจจะเก็บซ่อนเร้นอะไรไว้สักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าอาจจะมีมุมมืดมุมเทาๆชาวราศีมังกรอยู่เช่นธุรกิจการงานอาจจะเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายของหนีภาษีหรือว่าเรื่องของการพนันเป็นเจ้ามือหวยถงหวยเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับการวิ่งเต้นใต้โต๊ะนะฮะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าแอบซุกซ่อนใครไว้สักคนหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงที่เกี่ยวข้องกับดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่5เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่8นั่นเองไพ่5เหรียญก็หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นอีกหนึ่งราศีในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาไม่รู้เป็นไรเก็บเงินไม่อยู่นะครับอยู่ๆบางทีก็ต้องเสียต้องจ่ายเงินไปโดยที่แบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเช่นขับรถอยู่ดีๆรถเสียต้องเอาไปซ่อมหรือว่าขับรถอยู่ดีๆโดนเฉี่ยวโดนชนต้องไปซ่อมมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือไม่นะครับสมาชิกในครอบครัวอาจจะต้องการเงินเพื่อไปทำนู่นทำนี่ก็คือเก็บเงินไม่อยู่อยู่ดีต้องจ่ายต้องเสียเงินโดยตลอดนั่นเองนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมตัวท่านเองนั้นมีไพ่9เหรียญอยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่9เหรียญนั้นก็หมายความว่าชาวราศีมังกรจะมีโชคลาภทางการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วล่ะนะครับชาวราศีมังกรครับหลังจากที่เก็บเงินไม่อยู่มานานคราวนี้การเงินการทองของท่านนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมการค้าการขายในช่วงที่ผ่านมามันเงียบเหงาซบเซาพอรัฐบาลนะครับผมเขามีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนี่นะฮะคนละ 10,000 บาทแน่นอนนะครับผมเงินก็จะสะพัดจะทำให้การค้าการขายธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นดีขึ้นได้ผลกำไรเพิ่มมากขึ้นหรือไม่คนที่ได้ไพ่9เหรียญนั้นอาจจะหมายถึงว่าได้เงินได้ทรัพย์มีคนให้มาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่9เหรียญนั้นยังหมายความว่าชาวราศีมังกรนอกจากจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถด้วยนะครับหากชาวราศีมังกรกำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านจะได้บ้านหลังใหญ่จะได้รถคันใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีมังกรครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3ก็คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั้นต้องยอมรับว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดีและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการที่จะจีบสาวในการที่จะจีบหญิงนั้นบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นไม่แพ้ราศีใดชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านอีกด้านหนึ่งก็หมายถึงว่า บางทีชาวราศีมังกรที่คบกับคนรักคู่รักมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว จะเริ่มคุยกันถึงการที่จะสร้างครอบครัว ถึงการที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แต่งงานในช่วงเดือน 2 เดือนนี้ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการกำลังพูดคุยวางแผนกับผู้หลักผู้ใหญ่ หาฤกษ์หายามหาสถานที่ในการแต่งงานอยู่ในช่วงของการเตรียมการอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กับไพ่7ดาบนั่นเอง อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่7ดาบนั้นชาวราศีมังกรบางท่านเนี่ยอาจจะมีอะไรแบบลับๆอยู่ในใจนั่นเองนะครับ เช่นถ้าเป็นเรื่องของคนรักคู่รัก อาจจะมีโอกาสนะฮะเจอคนอื่นแล้วก็มีโอกาสสานสัมพันธ์คุยกันแบบลับๆคบกันแบบเป็นกิ๊กเป็นกักคือความรักที่ไม่เปิดเผยหรือว่าเปิดเผยไม่ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรมีความเป็นไปได้ ที่ตัวท่านเองนั้นจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยแท้ก็มีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟน ตั้งแต่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Judgment นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ไพ่ Temperance ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุป ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่าน ที่เลิกรากันไปนะครับ อยู่เป็นโสดมานานพอสมควรแล้ว จะมีโอกาสได้พบรักใหม่ ได้เริ่มต้นความรักใหม่ ปลูกต้นรักต้นใหม่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ไปสู่ฝั่งฝันก็แล้วกันนะครับ ชาวราศีมังกรครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลย และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ